Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะ มาดูพลังงานความรักของคุณและเขาคนนั้นกันนะคะ ว่าพลังงานความรักตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เขามีอะไรหรือมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร เกี่ยวกับคุณหรือว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้บ้างนะคะ ก่อนฟังคำทำนายนะ ก็รบกวนช่วยกดติดตาม กด Subscribe ไลค์แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอล์ฟนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะ เวลากอล์ฟลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนนะคะ เพื่อนๆเข้ามาดูกันนะ ยังไงฝากเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้กอล์ฟนิดนึงนะคะ กอล์ฟจะลงเช้ากับเย็น บางวันก็อาจจะลงเช้า บางวันก็อาจจะลงเย็นก็แล้วแต่ว่าวันไหนมีเวลามากก็จะมาทำให้ แต่ถ้าวันไหนที่คิวดวงส่วนตัวเยอะก็อาจจะเว้นไปช่วงเวลาหนึ่งนะคะ แต่ก็จะพยายามทำให้วันละ หนึ่งถึงสอง คลิปทุกวันนะคะ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดคำว่า thanks หรือคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนเลยนะคะ มาดูพร้อมกันค่ะ The Star นะคะ ใบแรก Judgment ค่ะ สองถ้วย ไพ่สำรับนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะสื่อ เอ่อ ความมี Soul Connection กันนิดนึงนะคะ ไพ่ The Emperor นะคะ ใบนี้นะ Lover อืม พลังงานไพ่ขึ้นมาแบบมีแต่ไพ่ Soul Connection ทั้งนั้นเลย สิบเหรียญเห็นไหมคะ เป็นแบบเหมือนสายใยผูกพันน่ะ ที่แบบคุณทั้งคู่มีให้กันนะคะ สองเหรียญ เห็นไหมคะ เป็นเหมือนกับมีสิ่งที่เชื่อมโยงคุณทั้งคู่อยู่ อยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย หนึ่งเหรียญ The Wheel เป็นไพ่ที่พูดถึงพลังงานโลกจิตวิญญาณมากๆเลยนะเนี่ย ออกมาแต่ละใบ The Empress คุณดูไพ่ The Empress กับ The Emperor นะ คุณเห็น คุณเห็นโบหรือเชือกหรือว่าด้ายนี่ไหม เหมือนด้ายแดงอะ แล้วคุณลองเอามา มาดูมาต่อกันสิ มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากเลย เดี๋ยวก๊อฟจะเอามาต่อกันให้ดูนะคะ ใต้สำรับ แปดดาบ ตัดกันไม่ขาด คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาอะ บางคนน่ะ จะเลิกกันทำไมถึงเลิกกันไม่ได้ หรือบางคนแบบมีปัญหากันไม่รู้กี่รอบ แต่ทำไมถึงยังตัดใจจากกันไม่ได้ บางคนเลิกกันไปนานนมแล้วนะ เป็นปี สองปี สามปี บางคนหายกันไปนะ เข้ากลีบเมฆไปเลยอะ แต่สุดท้ายแล้ววนเวียนกลับมาในชีวิตของกันและกัน คุณเคยแปลกใจบ้างไหมคะ นะคะ สิ่งที่ก๊อฟอยากจะบอกคุณไม่ต้องแปลกใจ เพราะอะไรรู้ไหม คุณมี soul connection กัน คุณมีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน เป็นดวงจิตผูกพันดวงจิตดวงเดียวกันนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีพันธสัญญามาจากในอดีตชาติร่วมกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อ ถ้าใครที่ไม่เชื่อเลื่อนผ่านคลิปไปเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยขึ้นอยู่กับความเชื่อล้วนๆเลย เพราะว่าไพ่สำรับเนี้ยเป็นไพ่ เป็นไพ่เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับ soul connection เวลาเปิดไพ่มาแล้วไพ่ออกมาประมาณเนี้ย แน่นอนว่าไพ่กำลังพูดถึงคุณกับเขาในลักษณะของการเป็น เป็นคู่ที่มี soul connection มีแรงดึงดูดกันมากๆ มี soul connect กันน่ะนะคะ คุณอาจจะเป็น soulmate คุณอาจจะเป็น twin flame คุณอาจจะเป็น past life relationship หรือคุณอาจจะเป็น true love กันมาก็ได้ คือคนในอดีตชาติของกันและกัน การมาเจอกันของคุณและเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิต บางคนคุณอาจจะอยู่กันเป็นคู่รัก บางคนคุณอาจจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่มิตรก็มีนะ แต่มันก็คือความรักอะ แต่ความรักการเป็น soul connection กันมันไม่เฉพาะเจาะจงว่ามันจะต้องเป็นรูปแบบความรักฉันชู้สาวหรือฉันสามีภรรยาคู่รักอย่างเดียว บางคนคุณกับเขาเป็นเพื่อนที่คุณรักกันมากๆ จนบางครั้งคุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราเป็นเพื่อนกันหรือเราคบกันเป็นแฟนนะ เพราะความรู้สึกทำไมมันผูกพันกันจังเลย ทำไมเรารู้สึกว่าเขารู้ใจเราจังเลย แล้วเราก็รู้ใจเขา คุณทั้งคู่จะเป็นคนที่รู้ใจกัน เหมือนกับว่าไม่ต้องอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่อะ รู้เขารู้เรา เวลาคุณคิดถึงกันและกัน ก็จะต่างคนต่างรู้สึกเหมือนกัน เวลาอีกฝ่ายหนึ่งมีความทุกข์ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมรู้สึกแปลกๆ ทำไมรู้สึกคิดถึงเขาแบบแปลกๆ เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า จะมีสัญญาณมาสื่อถึงกันได้ขนาดนี้จริงๆนะ เป็นไพ่ของดวงจิตผูกพันน่ะ เป็นไพ่ของดวงจิตดวงเดียวกัน คุณดู The Star เห็นไหม เป็นไพ่ของคนที่พลังงานของเขาอ่ะ คือพูด พูดกันตามหน้าไพ่เลยก็คือ เรามาถามถึงเขาเนาะ ก็มีความรู้สึกว่าเขากำลังรู้สึกแปลกประหลาดใจ ว่าเพราะเหตุใดเขาถึงตัดใจจากคุณไม่ได้สักที ทำไมเขาถึงต้องวนวนกันอยู่แบบเนี้ย สองเหรียญ infinity เนี่ย วนเวียนกันเป็นเลขแปด ไม่มีวันจบสิ้นน่ะ วนกันแล้ววนกันอีก วนกันไม่รู้กี่ตลบแล้ว วนกันเป็นร้อยรอบแล้ว นะ ทำไมถึงไปจากคนคนนี้ไม่ได้ก็ไม่เข้าใจ คือบางคนถึงแม้เราไม่ได้อยู่กันเป็นคนรัก แต่ขอให้ได้อยู่เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่ยังคงเป็น เป็นเพื่อนพูดเพื่อนคุย เป็นที่ปรึกษากันก็ยังดี ก็เพราะคุณมีดวงจิตที่ผูกพันเชื่อมโยงกันอยู่ เขาเลยรู้สึกว่าเราทั้งคู่เราทั้งสองอะ แสดงว่าเราต้องมีอะไรที่มันมากกว่าการที่เรามาเจอกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่เรื่องปกติ ที่เหมือนกับมนุษย์ทุกๆคนที่เขามาเจอกัน บางคนมาเจอกันต้อง คนบนโลกใบนี้ไม่รู้กี่ล้านล้านคน กี่พันกี่ล้านคน กี่พันล้านคนใช่ไหม แต่ทำไมเราถึงกับคนอื่นเราถึงไม่มีความรู้สึกอะไรกับเขาล่ะ ทำไมเราเดินผ่านสวนกันเราก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาผูกพันกันล่ะ ทั้งๆที่เราเจอผู้คนมากมาย นะคะ บนโลกใบนี้ แต่ทำไมเราถึงไม่ได้มีความรู้สึกรู้สาอะไรกับคนเหล่านั้น แต่ทำไมถึงต้องมารู้สึกกับคนคนนี้ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษ คุณนึกออกไหม มันเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่า มันพิเศษกว่าคนอื่นน่ะ มันพิเศษกว่าคนรู้จัก พิเศษกว่าคนทั่วๆไป พิเศษกว่าเพื่อนร่วมงาน พิเศษกว่าแค่คนเดินสวนกัน พิเศษกว่าแค่ อะไรบางอย่างที่แบบ เดิน เดินชนกันไปชนกันมาบนโลกใบนี้ แต่เขามองว่าคุณคือคนพิเศษสำหรับเขา เราทั้งสองน่าจะมี อะไรบางอย่างที่เป็นจุดเชื่อมโยงความผูกพันของเราทั้งสองคน เลยทำให้คนคนนี้เริ่มรู้สึกว่า หรือว่าโชคชะตาหรือว่าพรหมลิขิต ขีดเขียนขีดเส้นทางให้เราทั้งสองคนได้มาเจอกันหรือได้มาคบกันได้มารักกันหรือได้มาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นะคะ เพราะคุณดูไพ่ทุกใบนะ มันเป็นไพ่ของ จักรวาลจัดสรร เป็นไพ่ของการผูกพัน ไพ่ของการ เชื่อมโยงกันหมดเลย มีสายใยผูกพันกันหมดเลย ชาติที่แล้วคุณอาจจะเคยเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องกันมา หรือเคยเป็นคนรักกันมา หรือเคยเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ สัตว์เลี้ยงกับคนคุณกับเขาอาจจะเคยดูแลกันมาน่ะ พูดง่ายๆเลย คือ Soul Connection ไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นคนเป็นมนุษย์กับมนุษย์นะ Soul Connection เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นเรากับสัตว์เลี้ยงที่ผูกพันกันมากๆนะคะ หรือพี่กับน้องเพื่อนกับเพื่อน หรือคนรักหรือครอบครัวอะไรก็ตามแต่ หรือใครบางคนที่เรารู้สึกว่า เหมือนเดจาวูเนาะ เหมือนเราเคยเจอกันมาก่อนแล้วอะ คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหม นะคะ ถ้าคุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้แน่นอนมันเป็นเรื่อง ในเรื่องของ เอ่อ พรหมลิขิต ขีดเส้นทาง ให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในชาติภพปัจจุบันเนี้ย แต่บางคนอย่างที่อธิบายไปว่าบางคนอาจจะมาในสถานะของการเป็นกัลยาณมิตร เป็นคู่มิตร ที่มีความผูกพันกันมากๆเลย ต้องมีกันและกันไปไหนก็ต้องกระเตงกันไป ต้องมีเพื่อนคนนี้ไปด้วย หรือไม่ก็ต้องมีคนคนนี้อยู่เคียงข้างตลอดเวลาจะทุกข์จะสุขจะอะไรยังไงก็ต้องอยู่คู่กัน หรือเป็นความรักที่บางคนอาจจะเป็นความรักที่เจอกับปัญหาบ้าง เจอกับความไม่ไม่มีความสุขบ้าง เจอกับความทุกข์บ้าง เจอกับการทะเลาะเบาะแว้ง การเลิกราบ้าง แต่ก็สุดท้ายก็ตัดกันไม่ลง แปดดาบคุณเห็นไหม ผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะตัด ตัดเชือก เอามีดตัดเชือกแต่ตัดยังไม่ได้ ตัดไม่ขาดอะ เหมือนมีจุดเชื่อมโยงผูกพันกันไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้คนคนนี้เขารู้สึกแปลกประหลาดใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ทำไมเขาถึงได้รู้สึกแบบ โหยผูกพันกับคุณขนาดเนี้ย บางทีผูกพันมากกว่าคนอื่นๆที่ใกล้ชิดเขาด้วยซ้ำ ทำไมเขาถึงต้องเป็นคุณ เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นคุณ ทำไมต้องรู้สึกแบบแกะคุณไม่ออกอะ คือยังไงก็ยังอยากที่จะเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณ ยังไงก็ยังอยากคุย อยากเจอหน้า อยากได้ยินเสียง อยากมีความสุขร่วมกัน อยากมีความสัมพันธ์ร่วมกัน อยาก อยากทำอะไรดีๆเพื่อกันและกันอะไรประมาณนี้ ขอแค่ได้ไม่ได้เห็นหน้าได้ยินเสียงก็ยังดี หรือว่าไม่ได้คุยกันแค่เห็นหน้าหรือเห็นรูปถ่าย หรืออย่างน้อยๆได้วนเวียนอยู่ในชีวิตคุณแค่เดินสวนกันไปสวนกันมาแค่ได้เห็นรอยยิ้มคุณ ก็พอใจ นะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะให้ดูไพ่สองใบนี้นะ เอ่อ The Emperor กับ The Empress คุณดูนะ เห็นไหม อ่ะ เอามาต่อกัน เห็นไหมคะ คุณกับเขามีความเชื่อมโยงกันจริงๆนะ บางคนเป็นสามีภรรยากันแล้วด้วย บางคนอาจจะเป็นคนรักกัน บางคนอาจจะเป็น คนที่ เอ่อ คุยกันคบกันรู้สึกดีต่อกัน แต่คุณมีพลังงานความเป็น twin flame กันมากๆ หรือ soulmate กันมากๆ นะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเนี่ยคือไพ่คู่นะ ถึงแม้ว่าบางคู่บางคนตอนนี้คุณดูเหมือนจะห่างเหินกัน หรือความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม หรือยังอยู่กันในความสัมพันธ์ก็ตามแต่ แต่สิ่งที่ก๊อฟอยากจะบอกก็คือ จะยังไงก็ตามแต่คือคนคนนี้ ก๊อฟจำไม่ได้แล้วว่าก๊อฟวางถูกหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้อันไหนอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง นะคะ ยังไงก็ตามแต่คนคนนี้เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาก็ตัดใจจากคุณไม่ได้ ถ้าคุณจะให้เขาตัด เขาก็ตัดไม่ได้ อย่างน้อยๆความรู้สึกภายในจิตใจเบื้องลึกของเขา เขาก็ยังคงมี มีความพันธนาการ นะคะ ผูกติดอยู่กับคุณตลอดเวลา มีสายใยผูกพันอยู่กับคุณตลอดเวลา ต่อให้คุณกับเขาจะลดสถานะกันลงมา ต่อให้คุณกับเขาจะเลิกลาหย่าร้างตัดจบ แต่คนคนนี้สุดท้ายแล้วเขาก็ยังคงวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะกลับมาเป็น แฟน เป็นครอบครัว เป็นคู่ชีวิต เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร เป็นคนที่โอเค มาแบบเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกัน หรือบางคนคุณก็จะได้กลับมาเป็นคนรักที่มีความสุขร่วมกันอยู่แบบเนี้ย ก็จะวนเวียนกันอยู่แบบเนี้ย สองถ้วย Lover มันคือความรัก เป็นความรักที่ เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนปาฏิหาริย์รักแท้อะ คุณทั้งคู่เป็นปาฏิหาริย์รักแท้ของกันและกัน คือมันมาเจอกัน คือไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกคนก็มาเจอกัน มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกค่ะ มีพันธสัญญากันมา ทำบุญทำกรรมร่วมกันมานะคะ บางคนบุญมากหน่อยก็อาจจะเจอความรักกับคนคนนี้ที่มีความสุขสมหวังไปกันตลอดชีวิต บางคนทำกรรมร่วมกันมาเยอะหน่อยก็เจอแต่ความทุกข์นะคะ แต่ก็ยังคงมีบุญหลงเหลือกันอยู่บ้าง ก็ทุกข์บ้างสุขบ้าง แต่ก็ประคับประคองกันไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นจักรวาลจัดสรร โชคชะตาจัดสรร พรหมลิขิตจัดสรร คู่ของคุณให้ได้มาเจอกัน ให้ได้มามีความผูกพันแน่นแฟ้นซึ่งกันและกัน เลยทำให้คนคนนี้เขารู้สึกแปลกประหลาดใจ เขาเลยรู้สึกแบบงงใจ เขาเลยรู้สึกว่ามันเกิดอะไร ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขาก็เลยมีความเชื่อขึ้นมาว่า เชื่อเรื่องพรหมลิขิตทันทีเลยว่า อ๋อ คำว่าพรหมลิขิตเนี่ย มันคือแบบนี้นี่เอง จะสมหวังไม่สมหวังไม่รู้ แต่เขาคิดว่าการมาพบมาเจอกันของคุณและเขา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ทีนี้เดี๋ยวก๊อฟขอขยายไพ่นิดนึงนะคะ ก็อยากรู้ต่อว่า โอเคแหละ ในเมื่อเขามีความรู้สึกแบบนี้แล้วอะ แล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาในอนาคตอะ มันจะเป็นรูปแบบไหน จะเป็นคนรัก หรือว่าจะเป็นกัลยาณมิตรกันไปเรื่อยๆ มาดูกันนะคะ The World นะคะ Devil เนี่ยตัดกันไม่ขาดเห็นไหม Devil ก็คือการผูกติดยึดติด สี่ถ้วยนะคะ King ถือไม้เท้า เจ็ดถ้วยค่ะ Knight ถือไม้เท้า หกไม้เท้า Emperor มาอีกแล้วนะ Emperor นะ อ้าว สิบเหรียญก็มาเหมือนเดิม ไพ่สองเหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับ หนึ่งเหรียญก็มาเหมือนเดิม อ่ะ คุณก็จะมีความผูกพันเชื่อมโยงกันอยู่แบบนี้นะคะ คุณก็ยังแกะกันไม่ออก Devil มีทั้งบุญมีทั้งกรรมทำร่วมกันมา นะคะ มีทั้งความสุข มีทั้งความทุกข์ในขณะเดียวกันในเวลาเดียวกัน แต่คุณทั้งคู่ก็ยังคงอยู่ในโลกของกันและกัน ยังอยู่ในชีวิตของกันและกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ บางคนคุณจะมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันแบบลงเอยกันเป็นสถานะครอบครัว บางคนคุณจะได้อยู่ด้วยกันในลักษณะของการเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่วนไปเวียนกลับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก infinity อยู่แบบเนี้ย บางเวลาก็หายไป บางเวลาก็กลับมา บางเวลาก็ดูเหมือนมั่นคง บางเวลาก็ดูเหมือนไม่จริงจัง แต่คุณก็จะทิ้งกันไม่ได้ คุณก็จะคงไปมาหาสู่กัน ยังคงอยู่ช่วยเหลือกัน support กันนะคะ ประคับประคองไปด้วยกัน บางคนอาจจะประคับประคองกันไปในลักษณะของการเป็นคู่รักคู่ชีวิตที่ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันไป บางคนอาจจะประคับประคองกันไปในลักษณะของการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ เดินร่วมกันไป เดินร่วมทางกันไป แต่เราอาจจะไม่ได้ลงเอยกันด้วยกันเป็นครอบครัว แต่ส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าคุณกับเขาจะมีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันนะ ลงเอยกันในที่นี้คือเป็นสิบเหรียญ ก็คือการเป็นครอบครัว การเป็นคู่ชีวิต หรือการลงหลักปักฐานใช้ชีวิตร่วมกันได้เลยนะคะ ยกเว้นแต่บางคนเท่านั้นความสัมพันธ์จะเป็นในลักษณะของการวนไปเวียนกลับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงเอยกัน แต่ก็ไม่ทิ้งกัน แต่ก็ยังคงอยู่ด้วยกันในชีวิตนะคะ ดีบ้าง ทุกข์บ้าง สุขบ้าง แต่ก็ไม่ทิ้งกัน เขาก็ยังคงยึดติดอยู่กับคุณ เห็นไหมคะ ก็เหมือนกับรูปใบเนี้ย เป็นรากไม้ เป็นตอไม้ผุๆที่แห้งจะตายอยู่แล้ว แต่มันไม่ตายไงคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่บาง บางคน บางคู่อาจจะเหมือนกับมันจะจบลงไปแล้ว มันจะสูญเสียกันลงไปแล้ว หรือมันเกือบจะตายไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย แต่ในความทรงจำของเขา ในความรู้สึกนึกคิดของเขา เขาก็ยังจะคงประคับประคองคุณเดินต่อไปอ่ะ ไม่ว่าจะในสถานะใดก็ตาม คุณก็ยังคงวนเวียนกันมาถามสารทุกข์สุขดิบกันได้ ถึงแม้ว่าคุณจะเลิกกันอยู่ เลิกกันไปก็ตามแต่ ถึงแม้ว่าคุณจะตัดสินใจที่จะจบยุติสถานะความสัมพันธ์นะคะ บริบทหนึ่ง แต่มันจะเปลี่ยนไปเป็นความสัมพันธ์อีกบริบทหนึ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์คุณทั้งคู่ยังคงมีกันและกันอยู่ในชีวิตได้ ก็ยังมั่นคงต่อกัน ยังเชื่อมโยงกันอยู่ เพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ก๊อฟเชื่อเลยนะคะว่ายังไงก็ตามบทสรุปคุณทั้งคู่มันยังไม่ได้เป็น ยังไม่มีทางเลิกกันน่ะ มันเลิกกันยาก เลิกกันก็แทบจะไม่ได้ด้วย ยกเว้นแต่การเปลี่ยนแปลงสถานะ การลดสถานะ การเปลี่ยนแปลงบริบทรูปแบบความสัมพันธ์เท่านั้นเองนะคะ แต่แน่นอนว่าคุณทั้งคู่ มีความผูกพันกันมากๆ สายใยผูกพัน คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่รักสัตว์ หรืออาจจะเป็นคนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมาด้วยกัน นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ อ่า ชอบกระต่าย ชอบนก ชอบสัตว์ คือทุกชนิดอ่ะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่าธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพรนะคะ สัตว์ต่างๆ อะไรประมาณเนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นจากที่ดูแล้วอ่ะ พลังงานคุณกับเขานะ ก็จะยังมีกันและกันอยู่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ มันยังไม่มีวันสิ้นสุด เพราะ Infinity มันเป็นพลังงานไพ่ที่วนกันเป็นเลขแปด วนไปเวียนกลับจนเวียนหัว ก็ยังไม่หาย <laughs> ไปไหน ก็ยังอยู่กันในชีวิต นะคะ พลังงานก็ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะสิ้นสุดลงหรือมันจะต้องจบลง นะ คุณทั้งคู่ก็ยังคง อยู่กันและกันแบบนี้แหละ เป็นกำลังใจที่ดีต่อกัน เป็นความสุขของกันและกัน นะคะ เป็นความสวยงามในชีวิตของกันและกัน เป็นรอยยิ้ม เป็นเสียงหัวเราะ เป็นส่วนที่เติมเต็มในชีวิตให้กันและกัน และเนี่ยก็คือพลังงานในวันนี้ นะคะ ซึ่งก๊อฟมองว่ามันเป็นพลังงานที่แปลกเหมือนกันสำหรับก๊อฟนะ ในการอ่านไพ่ เพราะว่าการที่จะเปิดไพ่แล้วมาจะมาเจออะไรไพ่ Soul Connection มากมายขนาดนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะฉะนั้นแสดงว่าคนที่คุณถามถึงหรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองอะ ก็ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันว่า เออ บางทีเราก็เจ็บเจ็บใจเนาะ เพราะคนคนนี้ทำเราเจ็บใจเหลือเกิน ทะเลาะแบบตบตีกันอะไรกันนะคะ ทะเลาะกันจนบ้านจะแตกบางทีนะ นะคะ เสือกใสไล่ส่งกันผลักดันกันบางทีก็แบบไม่เอาแล้วพอแล้วจบแล้วไม่ไปต่อแล้วเข็ดแล้ว แต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงๆ คุณก็ตัดเขาไม่ได้ นะคะ เขาก็ตัดคุณไม่ได้ก็ใจอ่อนกลับมาในชีวิตของกันและกันอีก มันก็เหตุผลเดียวก็คือ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คำว่าปาฏิหาริย์ คำว่า soul connection คำว่า สายใยผูกพัน เชื่อมโยงดวงจิตผูกพันกันมา มันเป็นอะไรที่มันตัดกันยากมากๆเลยเป็นที่มาที่ไปของเรื่องราวในวันนี้นะคะ พลังงานก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นะ มาดูไพ่ Oracle กันนะ ก็จะใช้ Oracle สำหรับนี้ อืม แป๊บนึงนะคะ อ่า Wedding เห็นไหมคะ ไพ่การแต่งงานนะ Passion นะ อ่ะ เห็นไหม Soulmate มาแล้ว ไพ่ Engagement ไพ่การแต่งงานขึ้น นะ ไพ่การแต่งงานขึ้นก๊อฟใช้แค่ แค่สำรับนี้สำรับเดียวดีกว่า นะคะ เพื่อที่จะยืนยันแค่นี้ก็ยืนยันได้แล้วว่า คุณทั้งคู่ มีพลังงานการเป็น soulmate กัน คุณมี passion ต่อกันมากๆ คุณเป็นคนที่มี soul เห็นไหมคะ เนี่ย คุณเป็นคนที่มีความรู้สึกมี มีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกันอย่าง อย่างบอกไม่ถูกอะ คุณจะนึกถึงกันแล้วเวลาสมมุติคุณคิดอะไรเขาก็คิดเหมือนคุณ หรือคุณจะพูดอะไรเขาก็รู้เหมือนเขาก็จะพูดออกมาคล้ายๆคุณ หรือคุณคิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณ คุณจินตนาการถึงเขาแบบไหนเขาก็อาจจะกำลังจินตนาการถึงคุณแบบนั้น นะคะ ยามหลับยามนอนนอนไม่หลับคิดถึงกันมีความรู้สึกว่าทำไมคิดถึงเขาจังเลยวันนี้นั่นก็แสดงว่าเขาก็กำลังคิดถึงคุณ แล้วพลังงานคุณกับเขาคุณรู้ไหม สำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ เอ่อมั่นหมาย ก็บอกเลยนะว่า ขอแสดงความยินดีล่วงหน้า คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้แต่งงานลงหลักปักฐานมั่นหมาย นะคะ หรือใช้ชีวิตร่วมกันกับเขามากๆกับคนคนนี้ คืออย่างที่บอกว่าหนีกันพ้นยากอะหนีกันไม่ค่อยพ้นด้วย ก็จะวนกันอยู่แบบเนี้ย วนกันอยู่ลูปเดิมแบบเนี้ย นะคะ สุดท้ายแล้วก็ไปไหนกันไม่รอดก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตร่วมกัน นะ บางคนอาจจะได้มั่นหมายวันก่อน บางคนอาจจะได้ถึงขั้นแต่งงานเลย หรือบางคนถ้าคุณแต่งงานอยู่แล้วกับคนที่คุณถามถึงก็นั่นแหละค่ะคู่ของคุณ คนคนนั้นแหละคู่ของคุณ คนที่คุณอยู่กับเขาทุกวันเนี้ย ก็คือคู่คุณ นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ออราเคิลสรุปได้ดีมากๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย พลังงานวันนี้ขึ้นมาชัดเจน แจ่มแจ้ง แจ่มใสมากๆ นะคะ อ่ะ มาดู ข้อความ ข้อความจากเขาถึงคุณ ที่เงียบเพราะฉันยังหาทางออกในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นะคะ ฉันเองก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานใจไม่ได้น้อยกว่าคุณเลยสักนิดเดียว ฉันจำเป็นต้องปล่อยมือคุณเพราะฉันยังไม่สามารถทำในสิ่งต้องการได้ เดี๋ยวคุณจะได้เขากลับมา คุณเชื่อเถอะ จริงๆ ถ้าพลังงานขึ้นมาแบบเนี้ย ทุกครั้งที่ฉันขอพร ฉันขอให้คุณคือคู่แท้ของฉัน เห็นไหม เขาเริ่มเชื่อแล้วนะ เขาเริ่มเชื่อแล้วว่ารักแท้มีอยู่จริงๆ คุณคือคนที่มีค่าเสมอในสายตาฉันนะ ฉันมีความฝันความหวังว่าสักวันเราจะมาได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน แค่เห็นเธอมีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะเท่านี้ก็เพียงพอ ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของเรา ความห่างไกลทำให้รู้ว่าคุณสำคัญมากแค่ไหน ให้โอกาส ให้อภัยฉันอีกครั้งได้ไหม ฉันจะแก้ไขทุกอย่างให้ดีขึ้น อยากให้เราค่อยๆพูดจากันไม่ชอบการทะเลาะและใช้อารมณ์ อยู่สร้างความทรงจำที่ดีไปด้วยกันนะ ความผิดที่ฉันทำไว้กับคุณเกินกว่าที่คุณจะให้อภัย ฉันเชื่อเสมอว่าคุณคือพรหมลิขิตรักแท้เราทั้งสองคือคู่กัน โอ้โหเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆนะ พลังงานวันเนี้ย เนี่ยคุณก็เห็นก๊อฟหยิบไพ่ซึ่งซึ่งหน้าคุณเนี่ย เชื่อหรือยังคะว่าเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ เขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ ฉันอาจดูเหมือนคนเย็นชาแต่ในใจส่วนลึกฉันรักคุณ ครอบครัวฉันเพื่อนฉันคนรอบข้างฉันมีอิทธิพลต่อความรักของเรา อืม หล่น ถึงเราจะเป็นคนรักกันไม่ได้แต่เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้นะ เนี่ยบางคนก็อาจจะถ้าลงเอยกันไม่ได้จริงๆก็อาจจะต้องเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ อยากให้เราหันหน้ามาคุยกันเปิดใจให้มากกว่านี้ คุณอาจจะโกรธเกลียดฉันแต่ฉันไม่เคยโกรธเกลียดคุณนะ อ่ะ ประโยคสุดท้าย เธอคือคนในความฝันที่ฉันพบเจอในความจริง นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขาอยากจะเอื้อนเอ่ยให้คุณรับรู้ ความรู้สึกภายในใจของเขาที่มาจากก้นบึ้งหัวใจของเขาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก๊อฟเชื่อว่าพลังงานวันนี้มันไม่ใช่พลังงานปกติทั่วๆไป มันเป็นพลังงานที่แบบเซอร์ไพรส์ก๊อฟมาก แล้วก็คิดว่าเป็นพลังงานที่เซอร์ไพรส์คุณหลายๆคนเช่นกัน เพราะว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการข้อความ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่ที่เปิดมาเนี่ย มันเป็นสอดคล้องกันไปหมด คุณนึกออกไหม เรื่องราวสอดคล้องกันไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆนี้กลับไปนะ นะคะ ขอให้รับกลับไป ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ อยากสนับสนุนช่องกดคำว่า thanks หรือคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เป็นค่าครูเป็นขวัญกำลังใจให้ก๊อฟได้นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ